แค่ปล่อยวางนะครับ แค่ปล่อยวาง ปล่อยวางความทุกข์นะครับ ความทุกข์นี่มันมีทุกผัสสะนะครับ ไม่ว่าผัสสะอะไรจะเกิดขึ้น ธาตุขันธ์อายตนะผัสสะเกิดขึ้น ทางกายทางจิต ทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ แค่ปล่อยวางนะครับ ไม่ว่าสภาวะธรรม สภาวะธาตุ สภาวะทุกข์ สภาวะโลก เกิดขึ้นให้มีการรับรู้นะครับ ให้ทราบให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจก็แค่ปล่อยวางนะครับ ไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยความเป็นตัวตนเป็นสัตว์บุคคลนะครับ แค่ปล่อยวางนะครับ ความวางความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเราก็แค่ปล่อยวางนะครับ ทุกเรื่องราวในชีวิตของคนเราเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ที่เราศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อต้องการที่จะปล่อยวางนะครับ ทีนี้เมื่อรู้แล้วไม่ปล่อยวางนะครับ มันก็จะหลง ก็เรียกว่าหลงเป็นทุกข์ หลงไปยึดทุกข์นะครับ ก็แค่ปล่อยวาง รู้แล้วก็ปล่อยวาง ไม่รู้ก็ปล่อยวางนะครับ เข้าใจก็ปล่อยวาง ไม่เข้าใจก็ปล่อยวาง สุขทุกข์ก็ปล่อยวาง อดีตปัจจุบันก็ปล่อยวาง ปัจจุบันอนาคตก็ปล่อยวาง แค่ปล่อยวาง เพราะว่าทุกอย่างล่ะ มันมีแค่เรื่องการปล่อยวางนะครับ ธรรมะเป็นเรื่องของการปล่อยวาง โลกชีวิตก็เป็นเรื่องของการปล่อยวาง เราแค่ปล่อยวางนะครับ อย่าไปผูกมัด อย่าไปผูกพัน อย่าไปปรุงแต่งนะครับ แค่ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ปล่อยวาง ปล่อยวางเหมือนกับว่าเราจะหลับแล้ว เราจะตายแล้ว เราจะสิ้นสุดแล้วของการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ทางกายทางจิต แค่ปล่อยวาง ไม่กังวล ไม่ยึดถือนะครับ ไม่วิตก แค่ปล่อยวาง ถามว่าต้องทำตัวทำใจอย่างไร จะเกิดแล้ว จะแก่แล้ว จะเจ็บแล้ว จะตายแล้วนะครับ ก็แค่ปล่อยวางนะถึงเวลา ถึงวาระ ถึงโอกาส ถึงจังหวะแล้วนะครับ หรือว่าหมดเวลา หมดโอกาส หมดจังหวะแล้วก็ต้องปล่อยวาง ทุกอย่างจะขาดจะเกินนะครับ จะถึงจะบรรลุจะแจ้ง จะจบ หรือไม่ก็ตามเนี่ยครับ แค่ปล่อยวาง ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างไร เป็นมาเป็นอยู่อย่างไรก็แค่ปล่อยวาง เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยวางเนี่ยมันยุ่งนะครับ มันยุ่ง มันยาก มันลำนะครับ แค่ปล่อยวางก็จบ จบที่การปล่อยวางนี่แหละ ทุกอย่างถ้าจะให้เริ่ม ถ้าจะให้จบนะครับ ก็แค่ปล่อยวาง แค่ปล่อยวางตลอดทุกลมหายใจนะครับ ลมหายใจจะเข้าจะออก จะสั้นจะยาวจะหยาบจะละเอียดจะปาณีตก็แค่ปล่อยวาง ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีแค่นั้น แค่ปล่อยวางนะครับ แค่นี้ก็แค่ปล่อยวาง แค่นั้นก็ต้องแค่ปล่อยวาง แค่ไหนก็ต้องแค่ปล่อยวาง เพราะว่าจะใกล้จะไกลจะมากจะน้อยจะสั้นจะยาวจะสุขจะทุกข์นะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยแค่ปล่อยวาง ถึงเราจะอยู่ไปตลอดรอดฟัง ถึงเราจะมีชีวิตอยู่แค่วันนี้วันเดียว ก็แค่ปล่อยวาง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีไว้ยึดนะครับ วันเวลาสถานที่บุคคลเรื่องราวสมมุตินะครับ ทำทั้งหลายนะครับ แค่ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วมันก็จะแล้วแล้วไปนะครับ มันก็จะจบนะครับ จบที่การปล่อยวาง ทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่ปล่อยวางเนี่ยมันจะยึด โดยอัตโนมัติเลย นะครับเราก็แค่ปล่อยวางนะครับปล่อยวาง ไม่ว่าสังขารทั้งหลายธรรมทั้งหลายแค่ปล่อยวาง เพราะว่าถ้าเรายังอยากยังยึดยังยุ่งอยู่ นะครับยังไม่ปล่อยวาง ยังทำอยู่ทำตัวทำใจ นะครับทำเหตุทำผล ทำมรรคทำผลทำนิพพานอยู่ ทำโลกอยู่ ไม่ว่าเราทำอะไรอะถ้าเรายังไม่ปล่อยวางเนี่ยทำแล้วมันก็เป็นไม่เป็นอันทำทุกอย่างครับปล่อยวางแล้วเป็นอันทำ ทุกอย่างมันก็จะจบ นะครับจบได้จบเป็นจบเย็น จบสบาย แค่ปล่อยวางทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดคิดมาพูดมารู้มาเห็นมาเข้าใจมาเนี่ยให้ปล่อยวาง อย่าไปต่อเนื่องอย่าไปต่อเติมอย่าไปเสริมแต่งอย่าไปยินดียินร้าย อย่าไปทุกข์ไปสุขอย่าไปพอใจไม่พอใจ แค่ปล่อยวางทุกขณะ ปล่อยวางเกิดที่ไหนปล่อยวางที่นั่น เนี่ยผัสสะที่ไหนผัสสะที่ไหนก็ปล่อยวางที่นั่น ทุกอย่างก็แค่ปล่อยวางมันก็จะจบนะทุกอย่างมันเกิดและดับเร็วมากแต่เรา มันมีเรานะครับเป็นตัวยึด ตัวอยากตัวปรุงแต่งที่จะไปจัดการบริหารพอใจพอใจ ไปยินดียินร้ายไปสุขไปทุกข์ไปชอบไปชังไปเกลียดไปกลัว ซึ่งมันเป็นกิเลสนะครับมันเป็นกรรมเป็นวิบากนะเราก็แค่ปล่อยวางเมื่อเราต้องพบเจอกรรม พบเจอกิเลสพบเจอวิบากนะครับเราแค่ปล่อยวาง ไม่ต้องไปเล่าร้อนกับกิเลสนะครับไม่ต้องเป็นวุ่นวายกับกิเลส นะครับไม่ต้องไปทุกข์กับกิเลส เพราะว่าเมื่อเราปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันก็จะแล้วแล้วไปนะทุกอย่างมันจะแล้วแล้วไปเป็นอโหสิ เป็นการตัดกรรมตัดกิเลสตัดวิบาก ที่จะเกิดขึ้นผลของกรรมผลของกิเลสผลของวิบาก ผลของอนิจจังทุกขังอนัตตา ผลของธาตุขันธ์อายตนะ ไม่ว่าเราสร้างเหตุสร้างผลอย่างไรอ่ะคิดได้หมดพูดได้หมดทำได้หมดแต่การปล่อยวางเนี่ยนะแค่การปล่อยวางนี้มันจำเป็นมากนะครับแต่จะเป็นมาก ทุกอย่างแหละถ้าหากเรา <coughs> พยายามระลึกตั้งใจแล้ว ถ้ายังไม่มีการปล่อยวาง มันก็ยังไม่พ้นทุกข์ ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นด้วยการปล่อยวาง ท่ามกลางก็ปล่อยวางที่สุดก็ต้องปล่อยวาง ไม่มีอะไรที่จะยึดไว้ได้นะครับถ้าเราเริ่มยึดตั้งแต่แรกท่ามกลางที่สุด ไม่ว่าเรื่องการเรียนการสอนเรื่องการงานการเงินเรื่องสวนไร่นาเรื่องความรักเรื่องสุขภาพ การเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวย ทุกอย่างในโลกนี้ในชีวิตนี้แค่ปล่อยวาง ไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงไม่มีอะไรจะต้องเป็นกังวล ไม่มีอะไรจะต้องยึดมั่นถือมั่น แค่ปล่อยวางชีวิตเกิดมาแค่นั้น ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะดีเด่นดังมั่งคั่งร่ำรวยอำนาจวาสนาบารมีมาบริหารงานบริหารเงินบริหารชีวิตครอบครัวสังคมโลกจักรวาลไม่ใช่ สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องล่อหลอกลวงให้ลุ่มหลงให้มัวเมาให้ยึดติด ให้ปรุงแต่งเพื่อเป็นความสัตว์บุคคลตัวตนนะครับให้เป็นทุกข์เฉยๆ ฉะนั้นเราจะต้องปล่อยวาง ไม่ว่าทางโลกทางธรรมเนี่ยแค่ปล่อยวางมันก็พ้นทุกข์นะครับเพราะว่า โลกก็ทุกอย่างโลกธรรมก็ทุกอย่างธรรมนะทุกหมดทุกเพราะมันอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรามันเป็นสิ่งเกิดดับเป็นแค่รูปแค่นามแค่ธาตุแค่ขันธ์แค่อายตนะแค่นั้น เมื่อเรามาพบเจอสิ่งเหล่านี้เราก็แค่รู้จัก แค่รู้จำแค่รู้จริงแค่รู้แจ้งแล้วรู้จบแล้วก็แค่ปล่อยวาง ไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานไม่ว่าจะเป็นโลกธรรม อารมณ์ที่น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วดับไปแล้ว ก็แค่ปล่อยวางนะครับไม่มีใครยึดอะไรไม่มีอะไรยึดอะไรได้ไว้ได้ เพราะชีวิตคนเราเนี่ย ถ้ามัวแต่จะเอานะครับเอาจะยึดนะครับมันก็จะเท่ากับ ทุกข์นั่นเอง ฉันแค่ปล่อยวางทุกอย่างมันก็จะคลาย นะมันจะเบาจะโล่งจะโปร่งไม่ต้องเศร้าซึมเซ็งเบื่อไม่ต้องหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน ไม่ต้องรักโลภโกรธหลงไม่ต้องคิดพูดทำ อยู่หรือว่าไม่ต้องสุขทุกข์ดีใจเสียใจยินดียินร้ายอยู่เพราะว่าเมื่อเราปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย แม้แต่นิพพานก็ต้องปล่อยวางนะครับมรรคผลนิพพานก็ต้องปล่อยวางโลกธรรมก็ยิ่งต้องปล่อยวางเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะ มันเปลือก ใบกระพี้เก่นรากนะครับทุกอย่างก็ต้องปล่อยวางเมื่อความตายมาถึงชีวิตคือเราตายทุกขณะนะเกิดตายเกิดตายทุกขณะไม่มีสัตว์บุคคลจะดำรงอยู่ใน สังสารวัฏนี้ได้เลยนะครับมีแต่ความเกิดตายเกิดที่นั่นที่นี่เกิดคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ความเป็นสมมุติความเป็นบัญญัติเป็นรูปเป็นจิตเป็นเจตสิก นะครับฉะนั้นเราก็จบที่นิพพานก็คือปล่อยวาง แค่ปล่อยวางนะครับปล่อยวางความทุกข์นี่แหละ ปล่อยวางความคิดความเครียดความกังวลความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับชีวิตกับโชคชะตาวาสนา ทุกอย่างต้องปล่อยวางหมดถึงที่สุดแล้วแต่ถ้าเราปล่อยวางแต่เริ่มแรกนะครับเริ่มต้นปล่อยวางท่ามกลางปล่อยวางที่สุดปล่อยวางมันก็จะเบาโล่งโปร่งสบายผ่อนคลาย ไม่เคร่งครัดไม่เคร่งเครียดไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่สุดโต่ง นะครับไม่สุดโต่งใน ทุจริตในนิวรณ์ในอัตตาตัวตนนะครับในกรรมในพยาบาทในวิหิงสา นะครับในโลกสมมติในโลกบัญญัติในโลกสัจจะในโลกมายา แค่ปล่อยวางนะครับแค่ปล่อยวางทุกอย่างมันก็จะ เบา นะเบาสบาย นะครับถ้าเราอยากเบาไม่อยากหนักไม่อยากตึงไม่อยากมึนก็แค่ปล่อยวางนะได้ไม่หลงโลกไม่หลงธรรม ไม่หลงกรรมไม่หลงวิบากแค่ปล่อยวาง แค่ปล่อยวางก็ เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตนั้นสงบสติอารมณ์สงบใจ เพียงพอที่จะสว่างสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้น นะครับไม่มีความยุ่งยากลำบากซับซ้อนไม่มีข้อแม้เงื่อนไขอะไรแค่ปล่อยวางทุกอย่างก็ ไม่มีอะไรพันธนาการก็เป็นอิสระ อิสระจากความทุกข์อิสระจากความยึดมั่นถือมั่น อิสระจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะครับอิสระจากความ ห่วงความกังวลความหวง นะครับแค่ปล่อยวาง ทุกอย่างก็จะแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปตลอดไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาลุล่วงฉับพลันตลอด แค่ปล่อยวางนะครับแค่ปล่อยวางแค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้นเรื่องของโลกเรื่องของธรรมเรื่องของชีวิต เรื่องของสังขารเรื่องของสังสารวัฏ เรื่องของกรรมกิเลสวิบาก นะครับแค่ปล่อยวางแค่นั้น มันก็จะทะลุทะลวงลุล่วงผ่านพ้น ทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการไปได้หมดเลย ทุกภาระปัญหาหน้าที่ความรับผิดชอบแค่ปล่อยวางไม่มัวเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกอยู่ไม่มัวแต่เสียความตั้งใจอยู่ ไม่มัวแต่หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านพอใจพอใจยินดียินร้ายรักชังเกลียดกลัวอคติลำเอียงไม่ต้องนะครับแค่ปล่อยวางแค่ปล่อยวางทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่เสียเวลาพักไม่เสียเวลาเพียรไม่เสียเวลายินดียินร้ายไม่เสียเวลาสุขทุกข์ไม่เสียเวลาชอบชังไม่มัวแต่คิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ไม่มัวแต่สงสัยลังเลเอะอะนู่นนี่นั่นทำไมเพราะอะไรอย่างไรไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องแค่ปล่อยวางก็ถึงที่สุดละก็จบละจบที่สุดแห่งทุกข์จบจิตจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งสิ้นสงสัยละ หมดอคติหมดความอยุติธรรมละ แค่ปล่อยวางก็ไม่ยุ่งละไม่วุ่นวายไม่สับสนไม่เครียดไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหา ไม่ต้องโทษต้องทุกข์ไม่ต้องขังไม่ต้องเป็นโจทก์จำเลยไม่ต้องเป็นโจทก์ ไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องเป็นมารไม่ต้องเป็นผีเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกละไม่ต้องเป็นอะไรกับอะไรละ แค่ปล่อยวางนะครับแค่ปล่อยวาง แค่ปล่อยวางแค่นี้เองนะครับแค่ปล่อยวางเท่านั้นเองทุกอย่างก็โพล่งก็จ้า ก็เบิกบานเอิบอิ่มแช่มชื้นทุกอย่างก็เคลียร์ก็จบ นะครับก็เบา แค่ปล่อยวางนะครับ เราทุกท่านทุกคนอย่าลืมนะแค่ปล่อยวางก็ช่วยได้แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อิสระแล้ว ก็หมดภาระหมดหน้าที่หมดห่วงแล้วก็เสร็จ ก็จบ นะครับก็เคลียร์ก็คลาย ก็ได้พักได้ผ่อนแล้วแค่ปล่อยวางด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับแค่ปล่อยวาง เพื่อความไม่ประมาทเพื่อความไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่มัวเมาไม่หมกมุ่นไม่ลุ่มหลงไม่คึกคะนอง แค่ปล่อยวางทุกอย่างก็จบได้ทุกอย่างก็เคลียร์ได้ทุกอย่างก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกปัญหาไม่รักโลภโกรธหลงไม่เป็นกรรมไม่เป็นกิเลสไม่เป็นวิบาก ชีวิตก็อิสระนะครับแค่ปล่อยวาง อย่าลืมแค่ปล่อยวางเท่านั้นเอง นะครับแค่ปล่อยวางเท่านี้เองด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับแค่ปล่อยวาง